ประเทศไทยนับว่าเป็นประเทศหนึ่งในแถบเอเชียที่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องยาสูบหลายฉบับ และมีการบังคับใช้อยู่ในหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงาน ซึ่งการออกพระราชบัญญัติเหล่านั้นจะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ หรือภารกิจในการดำเนินการ สำนักควบคุมการบริโภคยาสูบ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขจึงได้ดำเนินการผลักดันร่างกฎหมาย พรบยาสูบฉบับใหม่ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้ดำเนินการให้มีการแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และพระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งใช้มานานแล้วให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อลดความสูญเสียจากการใช้ยาสูบของคนไทยที่ปัจจุบันนี้มีผู้เสียชีวิตปีละ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสิบ คน มีเยาวชนสูบหน้าใหม่ปีละ หนึ่งแสน คน จำนวนผู้สูบบุหรี่ยังมีถึง สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน และชายไทยยังสูบบุหรี่ถึงร้อยละสี่สิบ เหตุใดประเทศไทยจำเป็นจะต้องมีพระราชบัญญัติยาสูบฉบับใหม่ ซึ่งมีข้อเท็จจริงดังนี้ หนึ่ง กฎหมายบุหรี่ พระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ และพระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่ ได้มีการบังคับใช้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ในขณะที่บริษัทบุหรี่ได้พัฒนาเทคนิคการตลาดใหม่ๆ รวมทั้งมีผลิตภัณฑ์ยาสูบชนิดใหม่ออกสู่ตลาด ทำให้มีผู้เสพติดบุหรี่รายใหม่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สอง ประเทศไทยมีพันธกรณีที่จะต้องปรับปรุงกฎหมายควบคุมยาสูบให้สอดคล้องกับอนุสัญญาควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลกที่ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยแปดสิบ รัฐภาคีที่ต้องควบคุมการทำตลาดของบริษัทบุหรี่ สาม จำนวนคนไทยที่สูบบุหรี่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลดลงจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพียงเล็กน้อย แต่แนวโน้มอัตราการสูบกลับสูงขึ้น ในกลุ่มเยาวชนและสตรี จากสถิติพบว่าเยาวชนไทย สิบ คนที่ติดบุหรี่ เจ็ด คนจะติดไปตลอดชีวิต และใน สาม คนที่เหลือจะต้องสูบบุหรี่เฉลี่ย ยี่สิบ ปีก่อนจะเลิกได้ สำนักควบคุมการบริโภคยาสูบ กรมควบคุมโรค จึงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่ มีผลบังคับใช้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นการส่งต่อการลดอุปสงค์ยาสูบของเยาวชน และป้องกันรายใหม่ ปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน และจะลดความสูญเสียทางเศรษฐศาสตร์ ได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปี และทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป